ยังไงอ่ะโอมโดนลูก
โดนเลย
เออ
ไม่กลัวน้ำอ่ะ
ไปแล้ว เราโดดใช่ไหมทีเนี้ย
ฮะ
ต้นน้
เราจะลงยังไงก็ได้
เอาไหมโดดไหมต้นน้ำ เอาดิต้นน้ำ
หมวกไว้ในเรือเอาหมวกไว้ในเรือ
โอ้ยกับเรือ
หมวก
หมวก
ไม่ต้องก่อเรือไม่ต้องก่อเรือ
อย่าจับเรือ
เออเอาหมวกไว้ในเรือ
อย่าจับ
เอาหมวกไว้ในเรือเอาหมวกไว้ในเรือมองไม่เห็นดีดนี่ดีดนี่
ดีดตัวออกมิกอย่าจับ อย่าจับเรือ อย่าจับเรือลูก
มันไม่เป็นไรเหรอ ไม่ลึกเลยเหรอเนี่ย
ไม่ลึกนู่นข้างหน้า4-5 เมตร
เรานั่งอย่างเดียวแล้วเราก็เกาะ
ทำเป็นพาย
มันน่าจะมีให้เราพายอยู่นะ
เออ
พี่น้องแม่น้ำเนี่ยมันไม่ไหลอ่ะ
เออทำไมน้ำตรงนี้มันไม่ไหลอ่ะ
ไอ้หนูไอ้หนูข้างหน้าจับตัวทีจับพายจับตัวที
จับตัวนี้จับตัวนี้ เย็นไหมลูก
บ๊ายบายดิ
โอ้ยพี่แพรท่าตรงนี้สวยนะมันอยู่ใต้ต้นไทรเลย
เออเหรอ
ไปโอมเอิร์ธไป
อ้าว บวมจ้วงนี่พายเรือจ้วงลงลึกๆเออพายนี่นี่จ้วง โอ้ย วันหน้าต้องพาไปบ่อก่อนไว้ไปซ้อมแพ
แต่ตรงนี้น้ำมันไม่เชี่ยวนะพี่เนาะ น้ำตรงนี้มันไม่เชี่ยว
ใช่ครับ
ถ้าไปข้างหน้าน่ะเชี่ยวมากเลยนะ
อ๋อพี่แพรน้ำมันมาจากทางนี้ไง
ไหน อ๋อ
เนี่ยมันแค่เป็นน้ำเหมือนแบบนี้
เออมีหน้าล่ะ
มันล่องมาจากนี่มันเป็นประทะหมองที่เฮา
ขวาขวาไว้เร็ว
เข้ามาขวาลูกเข้าขวา
เออ อย่างนั้นเลยกิ๊ก เอา เอาว่ายเร็วๆลูกว่ายไปเร็วๆ เหนื่อยยัง นานี ไปตีไกลๆนานี ที่แรกไม่กล้า ที่แรกไม่กล้าปล่อยเรือด้วยค่ะเด้อ ไม่ อ๋อ
ส้มโอกล้าเหรอลูก กล้าเหรอ เอา
เอาไหมเอาไหม
เอาไม่ไป ว้า คนยากน้ำอยู่แล้วพี่เสื้อจะบอกกล้าขี่หรอก ที่คุณเขาจะมีเชือกไปดิเห็นบ่ มีเชือกขี่ดึงขึ้นเลย
โดนเลย เอาไปก่อน เออใช่ยังวะ
อีกแล้วก็พี่กู้ โอ
ขาใช่ไหมที่เราโดดนะ เออไม่ใช่นะ น้ำ มันตรงนี้เนี่ย วันนั้นเราโดดจำได้ป่ะ ตอนนี้มันจะมาอย่างนี้ จริง นี่เนี่ยต้นไม้อะ วันนั้นเราไปโดด นะครับ